ดึงยางเข้าหาตัวเรานะคะ อ่าจัดยางนิดนึงแล้วกันเนาะอ่า เส้นเสริมนะคะ เราก็เอาลงมา ดึงเส้นเสริมนะคะ มาเกี่ยวที่ตัวส่งลูกนะคะ เห็นไหมคะสองเส้นขึ้นยางสองเส้นนะจะอยู่ลักษณะนี้นะคะ ทีนี้ ลำสิบมิลนะคะ เราก็ใช้ลูก สิบมิลนะคะ ใส่ลงไป มือซ้ายนะคะ กดไปทางขวานะ safe นะ ลองไกลปลด safe นะคะ มือขวานะคะ กดไปทางซ้ายนะคะ เริ่มจากทางขวามือของวีนะกระป๋องนะคะ ก่อนอ่านิ้วล้างลงมานะคะ แล้วก็ค่อยเกี่ยวนะคะ แล้วค่อยดึง เห็นไหมคะ ลำสิบมิลนะคะ ใช้ลูกสิบมิลนะ ใส่ลงไป safe นะคะ มือซ้ายกดไปทางขวา ลองไกลปลด safe นะคะ มือขวากดไปทางซ้ายนะคะ ดึงยางแล้วก็จับเลยนะคะ แล้วก็ล้างยางเข้าหาตัวเราเลยนะคะ อืม ลำสิบมิลนะคะ เราใช้ลูกสิบมิลนะคะ ใส่ลงไป safe มือซ้ายกดไปทางขวา ลองไกลปลด safe มือขวากดไปทางซ้ายนะคะ